อ่างเก็บน้ำแซออ
อ่านว่าอะไรนะ เคออ่างเก็บน้ำซออะไรนะเมื่อวานอ่ะ
แล้วแกเงียบทำไมนะแกไม่อ่านต่อ
อ่างเก็บน้ำแชอผม
อ่างเก็บน้ำเงียบกริบ
<laughs>
เอาเขียน
เดี๋ยวมาดูพาทุกท่านมาเที่ยวยามเย็นครับ อ่างเก็บน้ำแซอ อันนี้เป็นอ่างเก็บน้ำใหม่ บรรยากาศดีครับ อันนี้ตีนเขา อันนี้บ้านพักเจ้าหน้าที่ทางนู้น น้ำไม่ค่อยมีนะ มันไม่ใช่หน้าฝนนะมันหน้าร้อน โอ้แต่ถ้ามันเต็มจริงอะท่วมเห็นไม่เห็นแนวยอดต้นไม้ที่มันตายไหม นู่นก้นไอ้สะดืออยู่นู่น ดีแล้วที่ได้ทำตรงเนี้ย มันตกปลาได้ไหมเนี่ยมี
มันก็ต้องมีบ้าง เราบึก สวาย
ปลาซิว